เดินทางสู่พระนิพพาน สำหรับฆราวาส ตอนที่หนึ่ง ความเข้าใจผิด ของผู้ปฏิบัติธรรม มีความเข้าใจผิดที่ว่า ฆราวาส ไม่สามารถ ปฏิบัติธรรม ให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เข้าสู่แดนนิพพานได้ นอกจากจะออกบวช เป็นพระภิกษุ แล้วเท่านั้น หรือไม่ก็เชื่อว่าฆราวาสที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว ต้องบวชภายใน7 วัน ถ้าไม่บวชต้องตาย เหล่านี้เป็นต้น การบรรลุพระนิพพานไม่เอาเครื่องแต่งกายบรรลุ เอาจิตเอาใจบรรลุ เครื่องแต่งกาย เป็นแต่เพียงเครื่องประดับของขันธ์ห้าเท่านั้น แต่การปฏิบัติ ด้านความเพียรและวินัยต่างๆต้องเป็นไปตาม พระดำรัสของพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้า สำหรับฆราวาสหรือพวกเราท่านนี้ ที่ไม่ได้ออกบวช ในวัยหนุ่มสาว และวัยทำงาน สิ่งแรกที่ต้องมีคือสร้างความศรัทธา ในพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้น ให้มีขึ้นกับตนเองเสียก่อน โดยการเชื่อมั่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีโอกาส ก็ไปทำบุญถวายทานบ้าง ไปเที่ยวชมและทำบุญกับวัดที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่เห็นว่าท่านเป็นพระอรหันต์บ้าง ไปดูการปฏิบัติไปดูสถานที่วิเวก รับหนังสือธรรมะจากท่านมาอ่านมาศึกษาบ้าง ส่วนวัดที่ไม่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่ควรเข้าไปนัก การเดินทางผิดจะทำให้เราเสียเวลาอีกนาน หรือเป็นหลายภพหลายชาติก็ได้ เมื่อมีแรงศรัทธาแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ ให้แสวงหาธรรมเทศนา จากพระอรหันต์ มาฟังเป็นประจำ หรือธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า ที่เทศนาอบรมสั่งสอน ที่ขึ้นต้น ว่าภิกษุทั้งหลาย อันนี้เป็นพระธรรมเทศนาโดยแท้ ไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียว แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในพระสูตร ต่างๆเดี๋ยวจะหลงพระสูตรไปเลย ไม่ได้ปฏิบัติจริง นำบทธรรมที่ได้ศึกษา ไม่มากหรอกมาปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริง บทเดียวสองบทก็บรรลุธรรมได้การปฏิบัติตัวประจำวัน ไปทำงานตามปกติตามหน้าที่ ที่มีส่วน ด้านธรรมะเริ่มด้วย การไหว้พระสวดมนต์ ในตอนเช้า และตอนเย็น เป็นบทธรรมวัดเช้าและเย็นแปล เช่นบทธรรมวัดเช้าก็มี 1. คำนมัสการพระรัตนตรัยสรณคม 2. สวดนะโม 3. สวดพุทธาภิทุติง 4. สวด ธรรมาภิทุติง 5. สวดสังฆาภิทุติง 6. สวดคาถา ประนดคุณพระรัต ไตรสรณคม 7. สวดสังเวคะ ปริกิตตนาปถะ 8. กรวดน้ำและแผ่เมตตา สวดมนต์ ไม่ได้ก็ให้เอา หนังสือมาอ่านเอา ไม่ถึง6 เดือนสวดมนต์ได้แน่นอน เพราะการทำทุกวัน สวดส่วนบทสวดมนต์อื่นๆเอาไว้ก่อน เพราะบทสวดมนต์ทำวัดเช้า และเย็นนี้ เราจะได้ใช้ได้นำไปพิจารณาธรรม ในขั้นสูงต่อไป เมื่อสวดมนต์ได้ดีแล้ว ค่อยเอาบทอื่นๆมาเสริมตามความต้องการ ทุกวันโกนวันพระ ก็ควรมีดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพระรัตนตรัยบ้าง จุดเทียน ขวามือก่อน ขวามือพระพุทธรูป จุดเทียนซ้าย แล้วค่อยจุดธูป พึงกราบพระด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งก่อน แล้วนั่งคุกเข่าประนมมือ เปล่งวาจากล่าวคำนมัสการพระไตรสรณคม กราบแบมือ ห่างกัน1 ฝ่ามือ ศีรษะจดพื้น แขนแนบพื้น ข้อศอกห่างหัวเข่า ประมาณ3 นิ้ว กราบช้าๆด้วยความนอบน้อมบูชาครูอาจารย์ เมื่อทำวัดเสร็จให้แผ่เมตตาด้วย การวางโต๊ะหมู่บูชา สูงสุด เป็นพระพุทธรูป ต่ำลงมาเป็นพระอรหันต์ และลงมาอีกเป็น พระพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือสิ่งที่เราเคารพนับถือ ขออวยพร